น้องเด้อ ส้มตำบักหุ่งพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง สบายดีอยู่เด้อ เอา กับข้าวค่ะ
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินตำบักหุ่งเด้อ
เออ มา มา มา
เออ เออ
เอาหกหน่วยเด้อ สิซื้อ
แซ่บจะตายคืนนะแม่เฒ่า แซ่บจะตายคืน
ข้างไว้โลดเด้อ ท้องข้างแล้วก็มานั่งกินข้าวนำกัน
แซ่บ บ่อยากเผ็ดเลย
มันกัดมา มันกัดได้
บ่เผ็ดบ่น่ะ
บ่ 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 มักเผ็ดห่าว ดูในเฮือนหลาย
นี่อยู่เผ็ดห่าว
โอ้ เหลือใจเด้
บ่ใช่ บ่ใช่
เผ็ดมันแดงหุ่นๆ เป็นอะไรบ่
เออ ก็ไปตั้งหม้อไว้แล้วก็มัด
รสชาตินี่แซ่บหัก เสียดายแต่มักเผ็ดนี่นะ บ่เผ็ด
แซ่บบ่รสชาตินี่
มักเผ็ดก็บ่ผ่าน ใส่มักเผ็ดห่าวแล้วยอด
นี่ลุกเด้อ คือของมันเป็นเกษตรมาให้หมู ให้หมู
แล้วก็ย้อน
เขาบ่ได้พ้อของกินให้แม่นอยู่เนาะ
เออ ก็บอกเขาก็บ่ได้อึดแนวกิน
ก็บอกว่าบ่ได้อึดแนวกิน ทานข้าวโอ้ย
อันซ้ำอันนั้น อันนั้นน้องกระทอน เออ ฮ้อน
มา ใส่ลูกอยู่หั่น เอานะแม่ สปากอยู่ค่ะ
โอ้ ในมือ สบายดีพี่น้องไหมลูก
ป้าลุง
เว้าเลยเด้เลย
นางนั่นเอง นั่งเรื่องของท้องอ่ะ ตักเอาท้องเลย
อะไรเสียงลูกไปขึ้นแต้มอยู่
แม่ แม่ไทย ฮ้อน ฮ้อนบ่อ่ะ เออ หายป้า
ได้เลย
เราหายแล้วเด้อ
ได้เลย
อาลูกนะ
โอ้ย ถึงจะบอก
เห็นแล้วลูก เห็นแล้ว
ไปเพียงเด้เนาะ
ไปนั่งรถท้องก่อน
บ่
ลิ้น
เออ
ไปลิ้นนอก ไปมีเวียกแหละนะฮะ
กิน กิน
แม่เฒ่าอย่าสุมแม่ แม่เฒ่าถ่ายคลิปอยู่โอ้ย
เฮ้ย
จุดมาลูก
โอ้ บอกกินนมมานั่น กินนมมานั่นพุ่น
เดี๋ยวไข่มันสุก
เอาใหญ่มันกินนมแบบมันตุ้ย มันกินนมสีส้ม
เขาใส่ข้าวอันนี้ เอา เอามาหูกำกิโลนึง เอา นี่เอา
กินนมผสม กินนมเปรี้ยวลูกแห้งเสร็จเริ่มอ้วนแล้ว จ่อยลงคืนแล้ว ตะกี้ตอนโตน้อยอยู่
มันเฮ็ดหยัง
มันจะจ่อยลงคืนบ่กินข้าว
หายำแลอันจะขึ้นละ
อย่ามันอันนี้ ไก่ ไก่นะ ไก่
แซ่บ แซ่บ เอาเพื่อน
บ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ด บ่มวย ปลา
ตะกี้เขากินเผ็ดเจ้าเนาะ
เขายังว่าเผ็ด
คนบ่เผ็ด บ่เพื่อนเขาเองแบบ
เผ็ดหน่อย
สิเว้าพื้นเอาหล่ามื้อวานให้น้องกระท้อน เอายำให้ข่อย ยำนั่นยำเห็ด อันยำเห็ดเพิ่นกินเบิดแหละ อันกินเหลือแล้วนะ มีแต่เห็ดบ่มีตอนซี้นตอนหยัง จับให้ เอายำมาให้กูระบายเบิ่งเห็ด กูละเอายำ ยำอันนี้ว่า ยำเห็ดใส่ย่อ กูไม่ได้ใส่ยอบ่มีแต่เฮ็ดกูย่ำเก่าแล้วกูว่ากูก็เว้าแล้วเนาะมาซีเบิ่งบูดแล้วกูโอ้ยเศร้าได้เอายำบูดมาให้กูว่ากูบ่อึดแนวกินได้
กินรสเลย เออ
บักเอ็มมาเหี่ยวเหี่ยหัว
ไป
บักเอ็ม
ไปไป
นั่งในเฮือนเฮาแหละกับบักไม้บักไม้แบบนี้ยังกล้าเอามาให้เขาว่ะ
เออ โคตรเนาะ
โพด
น่าคนรวย
ถ้าบ่แม่นแล้วน้องนั่นบ่แม่นซอซอนเองน้องคนบ่อยากเต็ม
เออคงคนบ่เต็มนะ
อืมก็ยาดอก
เต็มคือบ่เต็มบ่เต็มคือเต็มมันนะผู้ชาย
อย่าดอก อืม
มันอยู่สำกับเฮานี่แหละเอ้ายำว่าเห็นเฮานั่งกินเบียร์เลยจะกินเบียร์นำ
เอาเว้ย
เลยกะติเอายำบูดมาให้เฮา
เออมันหัวบ่แบบมันไหม
หลายคนหลายเป็นเนาะน้อย
น้ำแข็งในถังหั่น
เว้าเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบนแห่งเขาฮะ อ้าวใครคนกินแซ่บเด้อพี่น้อง
ท้องมาเลยไปกินก็เป็นแก
เออ
อืม
ท้องอยู่ มื้ออื่นก็ แต่เช้าแล้วคำเช้าของคน
อืม มาลูก
ลุกเล่นนึ่งข้าวเลยอันนั้นเฮ็ดของกินให้เรากินเด้อลูกเด้อ
มานั่งในนมเมื่อกี้
ของกินไม่เท่ารถเนาะ
ให้มันหนึ่งเขา
กินกับแม่เฒ่า
อืม
กินรถกินข้าวกับแม่เฒ่ารถ
เอาป้าน้อยมือใดทองเมือ
นี่มันทันหูมือเมื่อดอก
แล้วแต่เรา
เราก็ยังมาจากเมื่อดอกมันม่วนพูดแล้วทอง
ยังบ่อยากเมื่อ
บ่ม่วนมันว่าข้าวเขาบ่มี
เมื่อนั้นว่าแต่คนเขาบ้านเขาบ่ได้มีหยังเนาะ
มันบ่มีหยังเขาก็เห็นอยู่เอาก็อีหลีนี่แล้ว
ตัวหยัง
เนี่ยเนื้อทอง
เอาไปนาเบิด
แม่นู่นน่ะ
กินข้าวเด้อบ่ซ้อน ตำมะฮง
ไว้เรียกว่าเฮ้ย
มันบ่เคยอยู่นี่ไหน อยู่นี่ก็ยังว่าคุณน่ะเห็นรถเห็นรางสว่างไสวเนาะทอง
ได้กินเบิดทุกแนวว่าง่ายๆซะเบิดแนวกิน
เออ
เวลาจะไปกันทางไป
เนาะเอาไปบอก มันลงลูก
เดินทาง
ลูกไปไป
ไป
ไปไป
รถไฟสิไปบ่แพงกี้
อืมตะกี้บ่ได้ไปบ่มื้อน่ะส่งนางทอง
บ่ได้ไป
อาก็หนู ไปน้ำเจ้าอีกแล้วเขาบ่ได้ไปน้ำเขาเฮียน
เนาะ
เออหนาโอ้ยแม่ก็ได้
มีแต่บักคิวเนาะ
คือให้เที่ยวกินเป็น เนาะ
ไม่น่าจะไป
บ่นะบ่ได้ไป
หวาน
เอาเงินให้ป้าแสง20,000กินนี่ ไปหับแล้วมาจะกินอยากกินกาแฟเฮ้ยจอดมาแสงเอ้ยอยากว่าเอ้ยเอาจกให้20,000 เชื่อเด้อว่ะ
เออ เออเออ
เชื่อข่อยพร้อมโนโนโน ข่อยเป้าข่อยระวัง
เออเออ
อยากซื้อรถเงินก็ได้เลย
เออ
ว่าค่ะ อันใดลูก
ย้อนเมียบ่เฮ็ดกินเพิ่นน่ะ
อืม
ย้อนเมียบ่กินอันพาข้าวอันเดียวมันก็บ่กินน้อยช้อนว่ะ
โอ้ยบอกเกี่ยวดอกเห็ดกินเองโดนนะ
อ้าวก็แน่นั่นน่ะแนวมันเฮ็ดได้สัก อยากไปเฮ็ดกินบ่อยากก็ยาดอก สิมาเฮ็ดมาสร้างแล้วได้เกินยอก
มาแล้วเฮือนกับหมอแต่น้อย
อืม
โอ้ยมีแต่เซเว่น
สิไปยังไปเอาเขาเนาะเขาบ่ได้มักโต
อืม
คือคนที่บ้า
เป็นคนที่บ้าไปกับบ่นับถือ เขาบ่นับถือได้คนหลินเมียน้อย
อันนี้
เขาว่าบักอันนี้คนบ่ดี
คนบ่เต็มเขาว่า
คนบ่เต็มมันรีบสิแต้มเขาหนูเป็นบ้าบ่
อืม อืมน่ะ
โอ้ยเสียเวลาเคิบหาเงิน
อืม
เคิกสร้างเคิกซา
อืม
แซ่บ
เห็นบ่ลุงอะนะเราว่า โอ้เรื่องลิ้นนี่ก็ยอมแล้วก็บ่ลิ้นได้แล้วว่ะ
อืม
ก็เห็นลายๆแล้วผู้ได้ลิ้นกับมาคานมาหาเมียใหญ่คือเก่า
เฮ็ดอยู่บ่ไข่เฮาเออแม่นความเสียงว่าเนาะ
เออก็มาตายอยู่ไม่ไง
มาตายนะเมียใหญ่เนาะบ่มีไผ อันเบิ่งดูแลเราว่ายามมาหาเงินได้นี่คุบนำจะบ่ทัน
อะโกยแม่น้อย
เราเว้าถูกคือหยังแม่
คือคำเราเว้าเอา
เออ
เขาเอาผีขึ้นเฮือนดอกเอาละ
เขาบ่ผีเขาเพื่อนเออ
อืม
เราว่ามันแย่งเขาบ่เอาเงินค่ากระแป้งค่าห้องไม่ฮีเราว่า
โมยังฮะ
เออ
เออ
อืม
ฮะ
อเมริกาโน่กินเหรอ
อเมริกาโน่เอามากูชิมอเมริกาโน่
อาซิม
เอามาเอ้ยเอามาโดอเมริกาโน่นะ
กินเลย
อเมริกาโน่ได้เฮ้ยอันนี้อเมริกาโน่
โอ้ยไฮโซนะนางหวาน
กินน้ำบาทเดียว
โอ้ย อันนี้หันมันเป็นโอเลี้ยง
เขาเอาแบบ
จ้าโอเลี้ยงจ้า เนาะ
อเมริกาโน่ช็อตเดย์
เออแซ่บอยู่ไหน
โตดราม่าช่วงหนึ่งอะไร
หวานหน่อยหนึ่งมาชิมดูอเมริกาโน่ชิม
เบิ่งดู โอ้ยซีพอบ่ให้ไปตัวเด้อมาดู
โอ้ย โอ้ยหวาน
โอเลี้ยง
ก็ฮู้แล้ว
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงอเมริกาโน่
อยากได้ซื้อมันจะซื้อนะ
อะโกยว่าสันตัว
คือบ่มีหมักเผ็ด
แม่ขอลองซิมแม่
คือพอหวานแสมากินกับรุ่นนี่แหละ
หากเรากินบ่ใส่น้ำตาล
แบล็คคอฟฟี่บ่ใส่น้ำตาล
ค่อยๆ
no sugar สบายลืมป้าอะไรไปจ้ะ
ผม
สบายดีพี่น้อง
อืม
ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปดราม่าเด้อขอร้องเด้อกินแบบครอบครัวเนาะ
เอิม ธรรมชาติโลดเฮาแบบครอบครัวครอบครัวที่ข่อยเป็นจังซี่ได
แม่
ป้าไอ้หวาน
เอาอเมริกาโน่นี่
ไอ้หวานจ่ายเงินมาหลายได้แต่รสชาติคุ้มนี่
เออ
แตงกี้โอ้ย
ลูกข่อยสลาดคู่คนพี่น้องลูกข่อยสลาดคู่คน
ไข่เฮาชุกบ่ลูกทอง ตลาดแล้ว
สลาดสลมองสลาดคำเว้า เนาะ
มันมองให้ลูกยง
หมอนี่ป้าโทรแห่งมาใหม่เลย
อะโกยโอ้ยมันฆ่าคอได้
คุณ
เอาเอาเอา
บ่เป็นหยังดอก
มันได้นมแพรมากินแหละทอง
บ่
บ่
มันจะกินมันกิน
มันกินแหนงต้นมัน
เออไม่เท่าว่าวแล้วก็เฮ็ดนะ
อ่าเอาออกนะแม่ท่าน
แหงเห็ดคือ
เอายังออกนี่มันบ่ได้มี
อันนี้สิ้นท่าข้อ
ไผ
ท่อนฆ่าคอแล้ว
อ่าเด้อลูกล่ะ
เอาไปอีก
อ่า
หอมไหมแม่หอมไหม
ต้นหอมมาพี่
หอมมาแม่หอม ไว้ล่ะไว้
มาพี่ลูก
มากินตำหุง
มาไว้มาไว้
เครียดนะ
เดี๋ยวนะ
อืม
สอนนะ
มาเด้อกูซื้อขนมมากินเด้อบ่กินบ่เนาะขนมนี่เนาะ
มา
หอมบ่กินว่าขนมนี่
ลอง
มานะแม่มาเอาขนมนี่ซื้อให้นี่
พูดมาเลยนั่น
มาแล้ว
มาไว้มาไว้
มันมาแต่ประเทศจีน
มันเอาผัวจีน
ไว้ละไว้
คาดอมัน100 ล้านก่อน
ขาดองเพื่อนนึง
มันก็ดวงดีอยู่
น้องมันไปได้น้องมันไปว่ะ
น้องมันก็คือกัน
ดวงมันก็ดีอยู่
100 ล้าน
เขาถือจีนแดงนี่เพิ่นตายเขาโผดเพิ่น
อืม
ดวงไฟดวงมันเออจีนมันถอยมันให้พี่น้องมันนอนนำเบิด
เออ อะไร
เมียน่ะมันเบื่อนอนเจ้าแล้วมันบอกกับน้องมันเฮ็ดอะไรเฮ็ดโลด
ไปเรื่อย
ทำซาเขาสั่งขายอีกเขาขายต่ออีก
เท่ได้แม่ความจริง
เขาขายต่อยก็แม่น่ะมันกินถอยได้
จนนั่นจนหมดในห้องการว่าชุดเจ้าเอาคนจีนน่ะเบิ่งคักๆเด้อตอนเฮาไปเล่นนั่นหนังสือให้เขาอ่ะ
เออ
อืม
แล้วว่าขออีต้นนางอันหนึ่งยวนน้องวกสาวสาสาวลือจะเป็นบ้าย้อนขาดอง200,000 บาทแม่เฮาให้ไปนำเขาเลย
เออ
บะเลมันเมื่อยนอนนะมันถิ่มเอาลูก
เออ ว่าคนลุก
เออมันให้เอาลูกกับมัน
อุ้ยต้นเขา
กับอีต้นเลยมายิง บัดนี้รถเขาตีมันจะเป็นบ้าเหือน้องแบบมันบ่อยากให้นอนนำหั้นนะ
เขาข่มเหงบ่
เออ
ตีแล้วมันละรอดมันละดัน
มันหนีมารอดบ่
หนีรอดได้ยันตำรวจจีนส่งตำรวจจีนดีได
บ่
มันบ้าแล้วมันจะเสียสติแล้วเขาเอามาส่งเขาละพัวพันนำสถานทูตลาวแล้วเอามันมา
เออ เขาชมเขาเพลง
นึกกลัวมันเข้าคู่มือนี่แม่ยังกลัวอยู่ในบ้านเนี่ย
มันคุ้มบ่เงินซื้ออันเงินสำนั่น 200,000 บาท
บ่คุ้มแล้วเขาก็บ่จักบ้านนอกหน่อยเอ้ยเนาะก็ว่าเขาสิมักสิฮัก
น้องหลานคือกัน
ถ้ามันน้องก็ ไปประเทศจีนได้บ่อย
เอ
เฮง้
ยระวังดวงไฟดวงมันเด้อเนี่ย
100 ล้านน่ะเนาะค่าดองก็บ่หลายดอก
เออ
น้อย
3 2 บาท
บ่ได้หลายนะเงิน100 ล้านแสนกว่าบาทนั่น
อ้าวโอ้ยมันมีสังหลายบ่ทำนั่น
เออ
โต
เอาไข่ทุกตัวนั่งด่าเขาเอาไข่ไปเลย
ตำรวจจีนเก่งนะมันบ่เป็นดราม่าบ่แม่นบ่
ฮะตำรวจจีนดีไหนดีเขาเห็นคนลาวแบบนั้น
ไปดี
รังแกเด็กทอแต่ว่าเขาอันม่วนนี่เขาไปเสื่องไว้ซื่อๆเนาะอ้วนเอาไปเลยเสื่องไว้เห็น
เออเขาเสื่องบ่
เขาก็นำโตส่งรถ
แซ่บแล้วกินเป็นอะไร อะโวคาโดบ่เนี่ย
อเมริกาโน่
อเมริกานู
ไปฮอดอันอเมริกันกูจะว่า
หอม
โอเลี้ยงเนี่ยเด้อสิว่าหมวย
ซันเนี่ยเซโน
มาเอาขนมหอม
โอเลี้ยงแน่สิว่าโอเลี้ยงใส่อันน้ำตาลจะน้อยหนึ่งเด้ออเมริกาโน่เข้าใจบ่
เออเอาโอเลี้ยงให้ข่อยรถเนี่ย
เออเอาโอเลี้ยง
โอเลี้ยงปุ๊กปุ๊ก
โอเลี้ยงโนโน่ฮะมั้
โอเลี้ยงปุ๊กปุ๊กหวานหน่อยๆบอกจังซี่รถ
นี่เจ้าส่งคือแม่เขาขายตะกี้
โอเลี้ยงโนโน่ฮะ
เออ เอาเนาะ
ส่งคือแม่เขาขายตะกี้อยู่นั่นนี่จอกท่อใดเท่านั้นนี่รถก็ว่า50จวดอะไรนี่
เออ
น้ำตาลน้อยหนึ่ง
ก็แม่นเลยมันโอเลี้ยงเลยล่ะ
บอกอมแปะ บอกอมแปะบอกอมแปะบอกร่มกินว่าอยู่รักแปดได้ตัวหานเขาตั้งเทียมทาง
บ่เอาบ่หอมขนมนี่หอม
อเมริกาโน่แล้วกูบอก
รักแปดนางพักนางกิน
เออ
เบิ้งหันดูดได้เบิ้งว่ะ
เอา black coffee แน่เออ
โอ้ย
โอเลี้ยง
ท่านบ้านกูก็เอากาแฟใส่ถุงเลยกับเอาน้ำร้อนลวกใส่ว่ะเออเลยก็ตีเห็นมีห้องกาแฟกันถอดใส่น้ำก้อนซื่อๆเลยว่ะ
ก็แม่นแหละ ขนาดเขาก็วันคิด
อันนี้มัน
เอา black coffee แน่แบบว่าเขาบอกภาษาอังกฤษเลยมันแบบว่า
เด้อแต่จอง
ดูหรูเออ
มันดูดีมันดูไฮโซ
ที่แท้กับบ้านเขาก็เอิ้นกับอันโอเลี้ยงคือกันแต่ว่ามันชื่อเมืองเนาะ
โอเลี้ยงก็ เออมันสื่อเขามันสื่อเมืองนอกเนี่ย
เออ
อเมริกาโน่
เออก็แบบคือเขากินเนี่ยเขาก็อีดนะเนาะ
อะไรห่างต่อไปว่ากินซ้ำ
บัดนี้ว่าบ้านโอเลี้ยงบ้านเฮาเนี่ยเขาก็อเมริกาโน่เขา
แม่นแหละ
แม่พอไปเฮ็ดมันที่
โลกเขาไปห้างของแอร์แน่ว่าราคาแพงขึ้น
นี่แม่เขาเห็นทรงขายนั่นนี่ตะกี้ทงละ2,000
คาเฟ่ของแท้ของเขาน่ะลุกบ่ลูกเอากินไข่มาแม่
ไข่ต้ม
ไข่ต้มมาทีหลังเด้อทุกคนเด้อ
ยังอันนั้นมา
เฟ่บะ
เออเอามาเอ้ยเอา
จำตัวร้อย
เฟ่ปากเฟ่บาทเท่าไหร่ของแขกแต่ว่า
มาโลดทองจำ เอาเด้อเอาเด้อเอาคนละหน่วยเด้อ
แห้งกาแฟว่าจากโคกหมดอ่ะ
เอ้ยไม่เท่าก่อน
นั่นกาแฟขัวสดเลยอันครับ
กาแฟขวดสด
เอาโลดทอง
แห้งหอมคักเลย
แล้ว
เอาไม่เท่าอ่ะ
ใช้น้ำละ หอดอันนี้
ให้คิวเอาแม่ไข่ให้คิวเอ้ย
ที่ภาพกันไปเก็บกาแฟ
ป้
ป้
หมากดิบมัน
าดูดอะไรรอเห็นแล้ว
าเท่าให้คิวลิ้นนมบ่มันบ่ได้กินมันเบิดแล้วมันลิ้นนั่นน่ะซื่อๆเอาคนละหน่วยปันกับลูก
ได้หวานเอาแม่หวาน หมดเพิ่งไปแล้ว
กินรสอีกแล้ว
อเมริกาโน่คือกัน
กินหมากดิบมัน
เออ เอา
เอา
ไว้
น้ำหมากแดงมันหนักเมา
หมด
แม่บ้านทองบ้าน
เออฮ้อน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 
ฮะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนลูกฮ้อน
โคนเผิงต้น
บ้านต้นเพิง โอ้นาต้นเพิง
มันสิไปยังมันบอกแก
ไปลงแกงบอกแก
ต้นเพิงแม่กุจาน
นากุจาน
ไทย
อันน่ะอันทับต้นผึ่งบ่แก้วขี่ยนไปเฮาอะนะ
เอ็ดไปเลยต้นเพิ่งอันนี้นะ
แม่ตอนนั้นเขาไป
ไทยได้
แม่ตอนนั้นแม่ตอนนั้นเขาไปต้นผึ่งลงไปเนาะ
อืม
มันขี่กันไป
ลูกเพื่อนลูกเรียกกับไทยมั้ย
เออก้อยแนวมัน
พอดีเลย หวานนะแม่หวานไปทางนัดเนี่ย
แม่กินข้าวแซ่บมีความสุขนะ
เราอ้วนเลยเรากินข้าวร้ายก็ยังอยู่เลย
อ้าวเหี้ยมันแม่ลูกหลาน
ดอกก็ลูกวัดเลย
อืม
กินข้าวแซ่บหมดกันกระติก
นิดนึง
โลกก็ลุงวัดเล่าเลยว่ะ
เอาแม่กับลูกเจ้ากัน
โอ้โหเปิดอะไรเออกินแซ่บกันเลยเออครับกินกินกินมากินแซ่บ
ประมาณทิศนึง
มากินนึง แต่คงกินของเราตึกปากเราบ่อย
ตำบักหุ่งเนี่ยมันนี่เรา
ของเขาเป็นยามาตูม
กินนี่แอมมากินนี่
เราเคยกินนะลูก
อืม
ยังแคดดี้เลยอีหวานมันแบบอ้วนเนาะมันงามอีหวานมันได้
อุ้ยอุ้ย
อย่าอ้วนหลาย
อ้วนไรนะหวานเด้อ
นอกจะขึ้น
อืม
ไอ้หวานของเขาเป็นยามาตูม
ป้าทางบ้านเราได้สิซาลาเน่นะ
อ๋อยุด
เอา
กิโลกิโลค่ะ
ไอ้หวาน
พวงกัน
เรียนว่าสมัยป้าทางบ้านไม่รู้
อ๋อว่าช่วง มีท่วงเขาเขาอยู่
เออ
กระบอกหลาน
ได้ยังโนลานเขาเอง
บ่แม่นแนวอาย
โอ้ยทั่วกูอายประหวาน
แม่แม่ให้คือจำของกิน
แห้งแซ่บมามาแลกกันนะพี่
เอามันฮ้อนนาง
อย่าบายมันฮ้อนว่ะ
แลกกันแลกกัน
ยามาตูม
แซ่บมาเป็นแซ่บ
ถ้ากินของขอเจ้าไอ้หัวคือ
เอาอีกบ่เขา
เขา
เที่ยวบ่เขาลูกเอาอีกเด้อ
กินนะแม่ข้าวมาช่วงหนึ่งตุ้ยกับแม่เลยคอจะเต็มอันตั้นเดี๋ยวปอไปนำนะ
มันคือลงแต่
โอ้ยบ่ลงแนวใด
เขาเบิ้ลมือ
ถามน้ำหวานเลยเอาของกินน่ะซื้อเนาะซื้อแต่น่าแซ่บๆก็ยังว่าหอนโน่นนี่กินโอ้ยอย่าลูกอย่า
อย่านะมันชุนเจ็บได้
อุ้ยเอาจานไปใส่เลย
ได้จานนะแม่
บีบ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 อย่าพาบีบ
เอาลูก
ยังนั้น
จะกินประมาณกันเนาะ
อ่านเมื่อวัน
อิ่มแห้งแล้วบัด
อืม
อิ่มแห้งแล้วบัดนี้ มันเกี่ยวกับ
เต็งเต็ง รถเปอร์เซ็นต์เนี่ยกายคลินิก
เออเปอร์เซ็นต์ เขาขับรถดีแล้ว
เออเปอร์เซ็นต์
โอ้บอกไม่รถน้ำมันไฟรถเก็บปูนเรา
เราขับจะบอก
ที่เราเปอร์เซ็นต์ไหนไป
เราดีเลยบ่
ดีแต่โดน
เราก็
มึงก็หูอยู่คนไทยเขากลัวเก่งไปมุกดาหารก็อยู่บ้านเขาเราตายเลยปานนี้เขาปาดตับเราลิ้น
อืม
ตับเราบ่ได้เป็นหยังเล่าน้อยเดียวนี่ก็อยากไปปาดออก
ไทยโลกไทย
เก่งคนไทยเนี่ยเอาจะใส่
น้องไทยมาตอบ
อันนั้น
เป็นไข่อยู่แล้วค่ะแห้ง
อยู่บ้าน
ใส่นะสโลมใส่เอาจะนำถั่วปอด
เออ อยู่บ้านเฮาอันเราอืดเราหายใจบ่ได้เพราะว่ามันแน่นในตับเนาะบ้านเขาเขาเอาเราเข้าไปห้องเอ็กซเรย์เขาฉีดยานะเราหายใจว่าตดออกเลย
ป้าน้อย
เขาก็กลัวให้เลย
ป้าน้อย เป็นยังไง
สิเป็นหยัง
เอ้าว่าขัดขึ้นขนาดนั้น
โอ้ถึงหยัง
โอ้ย
คอยย่องบ้านเขา
ดีอะไร
เนาะมันดีเท่
ลูกเตี้ยนี่มันมีฮอกแผล
เห็นบอกดีล่ะอันฮักสี่หาทอน
เฮ้ย เซ็ง มาอุ้มไปแหน่กินในข้าวแล้วมันสะบ่แลค่อยเนี่ยอุ้มไม่ค่อยแน่ อุ้มไปในละวันอ่ะพอจะกินข้าวอ่ะอุ้มไปแล้วปะ นี่พอปะ
มันกินเสียงในปาก
เอาออกไปไป
โอ้ใช่ได้บ้าน
มันจื้อ
จุ่มจะมึงนะ
เห็ดชมพูมันมือ คิว
นับ
เออบู หอมแก้มหน่อยมั้ย
เราปาก
นี่ทางมันใส่นมคิวอยู่ใส่สี่ดูนมคิวอยู่ใส่
อีวานอ้วนแห้ง น้ำหนักเกือบซ้ำกู ตุ้ยนุ้ยอยู่
มันเป็นคนใหญ่เนาะ
อืม ได้ทางเฮาอีวานเนี่ยคอมันก็ใหญ่อยู่แล้ว
เขารุ่นเรียกเขาเอาแบบนี้นะ ไม่ใช่น้อยเรียกได้ ทำน้ำหวาน
เห็นบ่
คนไปตุ้ย เขาขาวแล้วมั้ง
นั่นนะ
เขาบ่มักคนจะจอดห่างๆบ่มีคน มีคนมีนมมีแอล
คนเหี่ยวได้คน
มือเราเปิดนะนั่งกับตู้นั่งใกล้ๆกับกูเลย
แล้วเขาเหี่ยว
น้อย ที่เท่ายังเราสุคนสมบักเข่งนี่
นี่เราเซ็งว่าเฮียเขาได้ฮะรุ่นพ่อเขาแหละเป็นว่า
เป็นบ้าแล้วเราหลุก็มาหล่อหนุ่มๆ
แน่เมียเราก็ตะแขกก็มี
เมียเรามีมาถูกบอง เมีย ก็เข้านั่น อันรุ่นเอื้อยเฮา
แน่
รุ่นไอ้โตเมียคนนั้นเขาเข้า เมียได้เลย หัวหน้าเซเว่นนี่อันปั๊มน้ำมันยันคิวรถนี่
ไอ้เมื่อกี้
นี่นะ
ไม่น้องเลย
คือสิรุ่น รุ่นอีนี่เรียนแม่
อันนั้นมื้อน่ะก็เมียเหี่ยวได้แล้วไปกินกับเปียกค่ะ
คนอ้วนอ้วน อวบ
แม่เมื่อวาน
ขาใหญ่ๆขาว
เมื่อวานนี้เทพพอไซให้เด็กมีคนตายแล้วก็จะ
ຮະ?
ຮະ?
ເຈົ້າວ່າກິນຄໍລາເຈນຕາຍ
ເຂົາຢາກໄປເຂົາວດເນາະ.
ໃຫ້ເຂົາຕາຍໂລດ ເຂົາຮູ້ວ່າມັນຊິຕາຍຍັງກິນ.
ບາງຄົນກໍບໍ່ຕາຍໄດ້ແມ່.
ປ້າ ແຮງກີ້ ລາແດ່ ເອົາ ເຕັມປາກ.
ຈື່ບໍ່ໄດ້.
ລາໄປກ່ອນເດີລຸງປ້າ ກໍວ່າຊີ້ເນາະ.
ລາໄປກ່ອນເດີລຸງປ້າ.
ເອີ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່ຊິ.
ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່.
ຝາກຄລິບປ້ານ້ອຍຂ້ອຍແດ່ເດີ.
ຝາກຄລິບປ້ານ້ອຍແດ່ເດີ.
<laughs> ບາຍບາຍ ບັດນີ້.
ຝາກແພງກີ້ແດ່ເດີ.